สวัสดีครับ
สวัสดีคร บ
วันนี้เรามาอยู่ใน map Dead rails นะครับ ว้าวว้าว
แสดงว่าตายเร็วเหรอ เดทเร็ว อ้าวเงียบ เงียบทำไม
จะ reset ก็ไม่ได้ด้วยเกิดใหม่ไม่ได้ด้วย
เดทเร็วไงก็ตายเร็ว ไปไหนเล่นยังไง มาแมปใหม่เรื่อยเลยนะ
มาเร็วๆเดี๋ยวเพิ่งเห็นนะทำไมหัวปลาเป็นเงี้ย
หัวโลน
โอ้หัวโลนกลายเป็นหัวโลนไปแล้ว
เฮ้ยคนอื่นเขามีหมวกใส่ป้าไม่มีหมวกใส่
ป้ามีแต่ทรงผม <laughs> ป้ามาเร็ว
มาแมปใหม่เรื่อยนะป้ายังไม่เคยเล่นไม่เคยเอ้าอะไรสร้างอะไร
ป้ามาอยู่ตรงนี้นะ เอ้าเดี๋ยว ป้า
มันคืออะไร มันเป็นยังไง มันคืออะไรฮะมันเป็นยังไง อะไร
เดี๋ยวเขาให้สร้างปาร์ตี้ แต่เราจะเล่นกันสองคน เ
เดี๋ยวยังไง
ดี๋ยว
ป้าก็ไม่เคยเล่นด้วยเอายังไง
จื้อปึ้งปึ้งดึงปึ้งดึงตึงตึงปึ้งดึง
ตึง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 
ปัง ปังปัง ปัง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 เลย ปังดังปังป้ามีทรงผมแล้ว
มีผมสีทองได้
แต่ผมไม่มี
อาจังอาจัง
ผมนะครับเพราะว่าผมมีเธอนะ
เฮ้ย <laughs> มีมุก
มุกอะไร
มุกมีเธอ
เดี๋ยว
ไม่มีฉันนะเพราะว่าเราไม่ใช่พระฮะ
ปะ คนละเรื่อง มา โอเคตอนนี้เรามาเล่นกันสองคนแล้วครับโอ้ยดีใจจังเลยป้ากลับมาเป็นหัวปกติแล้ว
ผมทรงผมหล่อด้วย
ป้าไปบวชพระมา
สีทองไง
มานี่ <laughs> บวชพระมา เด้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 
เล่นไงแล้วไปไง
กำลัง teleport อาจือเดทเร็วเกม
ยังไม่อ๋อ เดทเร็วตายเร็วนะครับเกมนี้ตายเร็วชื่อเกมก็ไม่น่าเล่นละ
หน้ากดเลยเปิด E
ฟ้ายังไม่เห็น
E
ฟ้ายังไม่มาเลยตัวฟ้าหายไปไหน
back กดอะไร
อะไรอะ
rotate
ล่องหนเหรอ
R คืออะไร เชน S T
อันนี้ก็ไม่เคยเล่นใช่ไหม
ไม่เคย
แล้วตัวป้าหายไปไหน
ใน
อ๋อ
Pick up E
อ๋อเราจะไม่เห็นตัวเราเอง
จึ๊บ ใช่
อ๋อ เดี๋ยวป้าก็รอ
นี่เอาทองไปขายนะครับ แล้วเราจะได้เงินนะ
ไหน
นี่ทองนี้ทองนี้ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวปึ๊บเดี๋ยวขายให้
ป้ามีกระเป๋า
อาจ้า นี่ได้มา50 บาทคุ้มไหม
ทองมาจากไหน
ทองมันอยู่ตรงนู้นน่ะ
ป้ามีกระเป๋ากับพลั่ว
แต่หนูมีปืน
โอ้มีปูนก็ไม่บอก
เดี๋ยว ยังไง
มีปูน
ฮะ
ถือปูนเป็นโบกตึก
เอ้า เดี๋ยวนะ
อะไร
มันชุดกับดอกมันก็เหมือนกัน
อืมอืมอืม
พอ
ยิงปืนเล่นอีกตำรวจจับ
เดี๋ยวยิงสักนัดได้ไหม <laughs> พอเลย
ป้าก็มีนี่
ไหน
พวก
<laughs>
อาวุธหลักของเรา
เดี๋ยวผมจะซื้อถ่านก่อนนะ
ไหนหนูไปไหนละ
ถ่านเดี๋ยวป้ารอหนูก่อน จืบ
ทำธุรกิจมืดเหรอ ซื้อถ่าน
ใช่ ใช่ฮะ ต่อกด F นะครับF โอเค F โอเค
มันขุดยังไงพวก
ปึ๊บ มันเป็นอาวุธอ่ะ
นั่นเหรอ ไม่ใช่ขุดเหรอ
ไม่ใช่จิ๊บ
กระเป๋า
เดี๋ยว
กระเป๋าไว้ใส่เลย
ใส่พวกสิ่งของอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หนูเจอ ที่ป้องกันกระสุนละ ปึ๊บอ้าวไม่ได้ปึ๊บอ้าวไม่ได้ปึ๊บ
ไหนหนูอยู่ห้องไหน
ป้าไปไหนอะหนูอยู่ตรงรถไฟ
เอาเหรอ
ปึ๊บจึ๊บขึ้นมาแล้วก็เอาสตอ F
มันเล่นยังไงเนี่ย
ก็คือเอาชีวิตรอด
จาก
บนรถไฟ
นะ เราขึ้นรถไฟอ่ะ
ขอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนขอแปลเป็นภาษาไทยก่อนเพราะว่าอังกฤษผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
พบการรักษา
ต้องแปลไทยนะครับ ต้องแปลไทยนะ จืบป่าหลบสิ <laughs> หลบสิ
เราไปไหนอ่ะ
หลบกันเราจะติดไว้ป้องกันกระสุนจากโจรพวกซอมบี้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เข้าใจป่ะ จืบเชื่อมกดเส้นนะครับ
อ่ะล้มเลย
เอาทำอะไร
ทำไง
เดี๋ยวเชื่อมให้ พอดีเล่นในคอมแล้วมัน ไม่ถนัดนะเจม เถิน บ้า ทำไมตีมันยากจังเลย ติดได้ละ ต่อไปอย่างหนึ่งจื๊บ จื๊บแล้วจะติดบนหลังคา
ติดเพื่อ
ป้องกันกระสุน
อืม
ปึ๊บปึ๊บ เอาเดี๋ยว ปึ๊บ แซดสงสัยช้าเกินเอาใหม่ ปึ๊บแซดเลย
อืม <laughs> เออติดไปงั้นก็ได้ อ่ะ
จื๊บ จื๊บ อ้าว ไม่เอามันไม่ปลอดภัยนะเนี่ย
เออ
มาลูกไปสิ
<laughs>
ปึ๊บ ประมาณนี้แซะ เวลาเข้าก็เข้าด้านข้างซะเข้าด้านข้าง
ฮะ แล้วป้าเข้าได้ไง
เนี่ย วิธีเข้าก็ประมาณนี้ดูนะ
อืม
แบบนี้ใช่ไหมแล้วหันไปด้านข้างแล้วก็เข้าไปเลย
อ๋อ
แป๊บหนึ่ง
ตะแคง เข้าเหมือนปูเลย
ปูเลย
ปูมเดินไปด้านข้าง
แป๊บหนึ่งขอดูก่อนสิ มีอะไรอยู่ในกระเป๋ามี ไฟ
ขยันออกไปด้วยนะ
อาย
เอาถ่านใส่ ถ่านหินใส่ไฟให้รถไฟมันแล่น
แล่นแหละ
แล่นชึกกระชักชึกกระชัก
ตื่นปืน ป๋าหลบหน่อยหนูจะเอาใส่เชื้อเพลิง
อืม
ป๋าอย่าเพิ่งขับ
ใส่ยาก
เดี๋ยวใส่ให้ครบก่อน3อันแล้วจึ๊บ อันที่3เฮ้ยหนูว่าป๊าไปซื้อด้วยดีกว่านะมันซื้อถ่าน20เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
ซื้ออะไร เออ ไปไง <laughs>
เดี๋ยว ให้ไปซื้อถ่านก่อนอย่าขับเดี๋ยวถ่านมันหมดก่อน
อืม อ่ะมาเดี๋ยวป้าซื้อ
เดี๋ยว ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วเหรอ ซื้อกี่ก้อน
ก่อนเดี๋ยว
เนี่ยก้อนเดียวจะถึงหรอเออมืดละ
นี่ให้มันเต็มเนี่ย
อืม อ่ะขับแล้วนะ
เดี๋ยว
<laughs>
เนี่ยตอนกลางคืนมันไม่เหมาะ กับการเดินทางเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันจะมีซอมบี้มาฆ่าพวกเรา
อะไร
อ้าวแล้วหนูจะนั่งทำไมเนี่ย
อืมอ้าวมีสายไฟด้วยเหรอ รถไฟอยู่
มันคือไฟฉาย
อ๋อ
เดี๋ยว ตั้งตรงไหน ตั้งประมาณตรงนี้แล้วกันตรงนี้เชื่อมไปเลย ขับรถไฟเป็นไหม จะขับรถไฟไปเลยก็ได้นะเพราะว่าหนูมีปืนนะ
โอเคไปเลยนะ
ไป
ไปไง
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่ง
นั่งก่อน
นั่งไง
เร็วๆเสียงอย่างนี่
อ่ะ
ไป
<laughs> อ่ะ
นั่งก่อนป้ายังไม่นั่งเลยต้องไปที่เก้าอี้อ่ะ
เอาละ
โอเคป้านั่งแล้วป้าขับไปเลย
อ่ะ ไปเลยนะขับไงโอ้
อย่า อย่าอย่าอย่า yes sir โอ้โห
เรียกย่าทำไม
คนละอย่าง
โอ้โห โอ้โหความเร็ว
อุ้ยกี่เมตรเร็ว600กว่าเมตร เป้าหมายของผมคือจะไปให้ได้ประมาณ 3,000 เมตรละกัน เอ้ยไม่เอา
ถ่าน ถ้าถ่านหมดมันก็หยุดเหรอ
อ่าฮะ เชื้อเพลิงเชื้อเพลิง
อืม
วันนี้ขอสักประมาณ 6,000 เมตร
อืม
ละกัน 5,000 ดีกว่า
5,000 เมตรเท่ากับกี่กิโลเมตร
5,000 เมตรเท่ากับ5 กิโล
อ๋อ5 กิโล2 ขีด
ถ้าโอ้โหมันจะ 5,000 อยู่แล้วมันไม่เอาอ่ะ
นะ
เอ้ยมันมีบ้านเมื่อกี้ป้าไม่จอด
ฮะ จอดไง
จอดก็ปล่อย แต่ป้ายังไม่ต้องปล่อยก็ได้เลยมาแล้วเลยมาแล้ว
ป้าไม่เห็นบ้าน มันกระจกป้าไม่เห็นมีอะไร
เดี๋ยวหนูบอกให้ก็ได้ จริงๆป้าเป็นคนขับรถใช่ไหม
<laughs>
นะเฮ้ยบ้านจอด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 
เออ ปล่อยแล้วนะ
จอดยัง จอดยังจอดยัง
มันยังไม่จอดเลย
ไหลมันไหล
เฮ้ยสว่างพอดี
อุ้ยอุ้ย อุ้ยซอมบี้มาซอมบี้
ไปเลยไหม
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ย
ป้าลงซอมบี้ซอมบี้อะซอมบี้มันอยู่บนหัวป้าซอมบี้อะ
เฮ้ย เฮ้ยป๋าจะตายแล้วเร็วป๋าจะตายแล้วออกตรงไหน
เร็วเร็ว โอ้ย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 
เอาไอ
โอ้ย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 
เอ้ยป๋าจะตายแล้ว ยิงยิงยิง
ยิงไปแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
โอ้ไปเลยไหม
อีอย่างนี้กระสุนเหลือหนึ่งนัดโอ้ย
ไปเลยไหม
ไปเลยไปเลย
อืม
มันจะ 5,000 เมตรแล้วทุกคน ขอ ไม่เอา 5,000 แล้วนะเอา15 กิโลแล้วกัน
อื้อหือ เชื้อเพลิงเหลือ
ว้ายซอมบี้ซอมบี้ขึ้นมาจังไหนนี่ไม่
เออเร็วเร็วยิงยิง
อ้าว
ไหน
หนูออกมาได้ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยิง อ๋อ
ไปไหน สงสัยตกไปแล้วมั้งโอ้ช่างมัน โอ้ยเลือด ครึ่งเหรอ
เลือดมันรีป่ะเนี่ย
หลีหลีหลี
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมเห็นตรงเลือดหนูไหมเนี่ย
อืมสีเขียวละของป้ายังสีเหลืองอยู่เลย
มันกำลังดีอยู่ใจเย็นๆ ไม่เอา15 กิโลเพราะว่าคิดเป็นเส้นไป
อะไร
เอา
เฮ้ยทำไมหมู่บ้านไฟไหม้เต็มเลยอ่ะ
โอ
เขาเกิดเหตุการณ์อะไร
้ ป้ารีบไปเร็วๆเลยรีบไปเร็วๆเลยหนูว่ามันไม่แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่อย่างป้า <laughs> ซอมบี้มันเยอะมากเลยนะ
อ๋อมันสมกับชื่อเกมเลยนะ Dead rails
เออใช่ ว้าวเราจะไปได้ถึง10,000
10,000 เมตร
ถั่วต้มเอ้ยปราสาทอะไรอ่ะเฮ้ยป้า
เฮ้ย จอดละ
safe zone ที่2ไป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 
จอดละจอดละ
โอเคมาถึงแล้ว10 กิโลเมตรแรกนะคะอันนี้ safe zone ที่2นะ
แล้วทำไงต่อ
shift วิ่งได้ไหมเกมนี้วิ่งได้ไหมครับทุกคน วิ่งไม่ได้เนาะ มีอะไรขายบ้าง ลงโจ้
อ๋อ อันนี้คืออะไร
มาลงมาเร็ว
นี่คืออะไรมันขึ้นอะไร หมุน
ทิ้งไงกดทิ้ง
อ๋อ
ไม่มียามียามียา กี่บาท10 บาท
มีถ่านไหม เชื้อเพลิงอ่ะเชื้อเพลิง
ต้องการใช่ไหม
อือฮึ
เชอรี่มีอะไร
ในนี้มีอะไรเอ่ย อะไรอ่ะ วางอาชญากรที่นี่เพื่อรับเงินรางวัล
เนี่ย เชื้อเพลิงเชื้อเพลิงขอดูก่อนเชื้อเพลิงอยู่ไหนนะ
อันนี้คือ safe zone เหรอ
ใช่อันนี้ safe zone อย่างงี้
ชืดชืดชืดเฮ้ย
อุ้ย เรามีป้องกันกระสุนแต่ว่าเสียดาย
อันนี้อะไรอ่ะ
นะ
โอ้ป๋าไม่มีตังค์เนี่ย กล้อง
กี่บาท
โอ้มีปืนด้วย75
โอ้โหเพลงอ่ะ ป้าหนูว่าเราไปจนกว่าเชื้อเพลิงเราจะหมดเลยดีกว่า
โอ้ กระสุนปืนไรเฟิล
ป้ากลับมาที่รถไฟหน่อย หนูว่าเราไปจนกว่าเชื้อเพลิงจะหมดเลยดีกว่า
อือฮึ
โอเคไหม
เลือดดีสีเขียวละ
หนูสีเขียวหนูจะเต็มละ
อืมเออเออโอ้ ชนรถไฟฮะ
ขึ้นมาได้ไหม
เออไปแล้ว
ชีวิตนี้โอเค
เกือบขึ้นรถไฟไม่ได้ตะแคงเข้าใช่ไหม ไอ้อึ๊บ
อุ้ยอันนี้เพิ่งถึง10,000 เมตรนะครับ
ไป ไปต่อ
ไปกัน
โอ้โหเล่งควันดำปีเลย
ดำปีดิดำเมี่ยมเลย
ดำปี้เลย
เมี่ยม
อ๋อ
เดี๋ยวหนูถือปืนไว้ดีกว่า
โอ้มีบ้านฟอร์มอลเลยเฮ้ยยิงเล่นทำไม
เดี๋ยวหนูจะรีกระสุน
อ๋อ หนูมีตังค์เท่าไหร่0 บาท
ศูนย์
แล้วทำไงจะได้มีตังค์เพิ่ม
ต้องเอาทอง
ต้องเก็บตังค์ใช่ไหม
ไม่มีอ่ะ
มันไม่มีคนทำร่วงอ่ะมันจะได้เก็บเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยบ้านปะน่ะ มันไม่ใช่บ้านมองผิดเฮ้ยบ้านจอดก่อน
จอดเหรอ
จอดก่อนเขาไม่ก็เดินถอยหลังแบบนี้ก็ได้ถอยหลังแบบนี้
อ๋อเบรกอ่ะ
ถอยหลังเขาเรียกว่าเบรก
อ๋อ
ไป ป้ารออยู่บนรถนะเดี๋ยวหนูผจญภัยให้คนดูเขาเห็นว่าหนูเทพขนาดไหน
อือหือ
มาดิพวกซอม
ป๋าขับรถไปเลยนะ
เฮ้ยอย่า
<laughs>
อุ้ย หนูลืมบอกซอมบี้มันเป็นเชื้อเพลิงได้นะ
ไม่มี เอาเหรอ แล้วมันจะมาหาป๋าไหมเนี่ยป๋าไม่มีปูน
แต่ป้ามีพลุ
อ๋อ เออเอาพวกตีเลย
Oh my god ไม่มีซอมบี้ <laughs> ต้องการซอมบี้ ต้องการซอมบี้อะโอ้ย <laughs> ป้า
นะ
บ้านนี้ไม่มีซอมบี้
นะ
ตอนกลางคืนมีแน่นอน
เฮ้ย มาแล้วกลางคืนแล้ว
ถือปูนไว้รอเลย
ถือปูนเป็นแบกปูน
ป้าเลือดป้าเต็มยัง
เต็มแล้ว
โหเต็มละ ไม่มีซอมบี้อยู่หลังใช่ไหม
อืม
ป้าไปเลย
อะไรนะ
ไปเลยไปเลย
ไม่ไกลไปนะเลย
ฮะ
<laughs>
ไปจนกว่าจะมีบ้านนะเดี๋ยวหนูทักให้
อืม ป๋ามองไม่ค่อยเห็นทาง
เฮ้ยเดี๋ยวซอมบี้เปล่า เฮ้ยทำไมมาเดินป้าจอดก่อนแป๊บหนึ่งจอดก่อน ซอมบี้เปล่า เฮ้ยซอมบี้จริงด้วยซอมบี้
ไปไหม
เย้เฮ้ยอย่าเพิ่งนี่ซอมบี้
ไหน
ป้าเลือดป้ารถอะป้ารีบลงก่อน
ฮะ
โอ้ยเอ้ยมาตีอะไรผม ว้าล่ะล่ะล่ะเรียบร้อย
นี่อะ
เรียบร้อยเรียบร้อยมันเป็นเชื้อเพลิงยัง
ตายแล้วเหรอ
เชื้อเพลิงยัง ซอมบี้ ไหน ผู้พิทักษ์
สันติราษฎร์
ว้าย
เฮ้ย
ยิงยิงโอเค
อ๋อ
โอเค
ลงไปข้างล่างเหรอ
ใช่ ว้ายว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย ก็ไปก่อน ว้าว้าตอนไหนวะเนี่ย
ไอ้ อะไร
ป้าแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
นึง ให้มันกัดป้ามันให้มันกัดป้าหนูจะตายโอ
ไหน้
ย โอ้ยป้าขับไปก่อน เลื่อนเหลือติ่งเดียวเลื่อนเหลือติ่งเดียวเรียบร้อยเลย
อ้าว ตายเลย
เดี๋ยวเราจะตัดไปมุมมองป้ากันนะครับ
อ๋อ แล้วป๋าอยู่คนเดียวเหรอ ตายแล้ว ตายแล้ว
เอ๊ะป้าตัดไปที่มุมมองป้าเลยนะครับ
อือฮะโอ้โหป้าผจญภัยคนเดียวเลย
โอเค
<laughs>
ตัดแล้ว
ตายแล้ว
บอกคนดูสิ
ว่า <laughs> ป้าอุ้ย <laughs> โอ้ยลูกชายน่าสงสาร <laughs>
ป้าต้องพูด
คนอุ้ย
วุ้ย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 
อันนี้ป้าต้องผจญภัยคนเดียวใช่ไหม
ใช่
โอ้ยน่าสงสารลูกชาย
เชื้อเพลิงหมด
เอา เอาปูนไม่มีพวกถือพวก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 
โดด
เออโอ้โห
เรียบร้อย
สมชื่อนะครับเดทเร็วโอ้โหดูสิลองแรงเลย เอามีใครถือปูนมา
เรียบร้อยเลยดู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 แกะมือแกะมือเด็ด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 
เออ แขนห้อยเลย
โอเค
<sighs> ทุกคนตาย
ทุก ระยะทางสุดท้าย 15,915 นะครับ
อ๋อก็ไปได้ไกลอยู่นะครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ